วันนี้บ่ <laughs> อ๋อโชว์พี่น้องเอ้ย งามมะลิเนาะเขาแล้วเนาะ มันเจ็บคือเก่า
โดย
พระอาจารย์เนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮาก็บ่ได้มีหยังถ้าว่าเฮามียาที่ว่าจะเคยกินมาเพิ่นมาซักให้เจ้านี่บ่
โดย
แม่
เพราะหน้าเพิ่นที่ซีดที่เซียวเมื่อย
ปีนี้น้อยปี
เป็นจังไดอยู่ดีไม่แห้งอยู่เนาะ
โดยจะดีไม่แห้งเลย
ก็บ่สบายปานใดเนาะคือเมื่อกี้นี่มันเป็นไข้ทั้งแม่เด้มื้อหน้านะบ่าวสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดยสวัสดี
เด้ออยู่ดีไม่แห้งไปบ๊ายบาย
บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เป็นเด็กดีเด้อ เด้อเด้อไปไป อ๋อโธ่พี่น้องเอ๋ยเนาะ ต้นหมากม่วงต้นนี้ คิดเห็นแต่ข้าวตะกี้ที่มาสร้างเฮือนสร้างซ่าน ให้กับสามหลังคาสี่หลังคาเฮือนเนาะ มาเฝ้า <laughs> ม่วง จนมันใหญ่แล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะแต่ยังบ่สุกอยู่เด้อพี่น้องเด้อโอ้โหเพิ่นเอิ้นหมากม่วงหยังอันเด้หมากม่วงกระเสนบ่หรือว่าม่วงก้นแหลมก้นงอพี่น้องเอ๋ยเนาะ เอาเปิดคลิปเปิดภาพมาพี่น้องเอ๋ยเนาะคำมืดตื่นตาว่าสิไปทาง บ้านน้อง นางน้อยหรือว่าทางบ้านน้องสอนคือสิบ่ทวงบ่ทันเลยเด้อมื้อนี้พี่น้องเด้อเนาะกราบขอโทษขออภัยอาจจะเป็นมื้ออื่นเนาะ ส่วนเรื่องจะรื้อบ้านรื้อซอง อาวุธสิโทรหาทางน้องเพิ่นเองให้เพิ่นกาเกียม หาผู้คนญาติพี่น้องมาตอนเช้าพี่น้องเอ้ยเนาะเพื่อสิให้ทวงให้ทันให้เร่งให้เร็วให้รีบสำหรับเขตของน้องนางน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา กราบทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคน สบายดี FC ผู้ใหญ่ใจบุญเบิดทุกท่านเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวบุญสาละวันพี่น้องเด้อ เอา ที่มาเยี่ยมทั้งน้องวิเนาะ แล้วก็ทาง พ่อน้องเอสพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นจังไดในอาการของเพิ่นเนาะ ที่เป็นโรคกระเพาะเนาะหรือว่าเป็น เจ็บท้องเจ็บไส้เป็นจังไดแหน่เศร้าแล้วบ่หรือว่าจังใดเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ หายดีหายเศร้าแล้วบ่ สบายดีไหมตู้ ใช้จะพอตู้ไปใช้ คุณบ่ โอ้เพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่พุ่นน่ะ
ไปเบิ่ง
ใช้
เป็นจังได๋อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่
ฟังเอา ยังแม่ก็เจ็บกระเพาะคือกัน
ห่านเ
แม่เจ็บกระเพาะคือกันลูกเอ้ย
จ็บก็พอคือกัน
โดย
อ้าว
เจ็บตึงมาอึก บ่สบายแม่
เป็นโรคกระเพาะคือกันอีกแล้วกระเพาะ
เลย
อ้าวพี่น้องเอ้ย มีหวานมียากินอยู่บ่
บ่ บ่มีเงิน
บ่มีเงินซื้อ
เลย
หากไม้หากตอกกินอยู่บ่
บ่จะซื้อ
โอ้ยเนาะ จะได้น้องหลานน้อย อยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หลาน
อันเจ็บ ที่เด็กเลย
เจ็บคือกันนั่นก็ได้
เจ็บคือกัน
อ๋อโอ้
เจ็บท้อง
น้องเอ็ดเพิ่นก็เอาข้าวมาขายบ่
ขาย
ใช่ย่างไปเบิ่งเพิ่นก่อนเด้อ ทางตู้พ่อเพิ่น เป็นอะไรเนี่ยเนาะ สบายดีพ่อสบายดี โดย เป็นอะไรนี่ เฮ็ดโฮงสีใหม่บ่
สีเขา
สีข้าว
โดย
อ๋อ เฮ็ดโฮงสีใหม่ โฮงสีเก่านะบ่
โดยสีเขา
ขออนุญาตติดไมค์เด้อ
โดย
เป็นจังได๋แน่อยู่ดีมีแฮง
โดยยังเจ็บอยู่เลย เจ็บบนข้อปาด พอไปเฮ็ดเวียกไปรับจ้าง2-3 มื้อเลยเลือดออก พอไปเฮ็ดเวียก
อ๋อไปเฮ็ดเวียกหนักนะฮะ
มาพอย่างเชื่อไปนำเวียด
โอ
ย่างแทกด้มกกไม้ยางเลยกกยางเลย เป็น เขาแทกเขาเปิดไม้นี่ พอไปรับจ้าง3 มื้อเลยเจ็บ เลือดออก
เลือดออกอีก
เลย
จักมื้อแหละ
เพิ่งพอเป็น แต่นี่พอใช้ยาล้างก็บ่ได้ออกเลยมันซึมน้ำเลยมันออกซึมน้ำออกน้ำเลยแต่มันซึม
แม่น โอ้ไม่ยังอะน้องเอ็ดเนี่ย
อ้ำ
ห้ำ โอ้สีขาวได้ห้ำ เนาะเอาไว้เกลือเป็ดเกลือไก่ เนาะ คะแนนมีหกสีเจ้าของอยู่เนาะ
เลยของสีเก่าซื้อแต่เฮิงเก่าของเก่าเขา
แต่เรื่องกระเพาะได้ยังเจ็บคือเก่าบ่
โดยยังเจ็บอยู่ แสบ
กินเผ็ดบ่ได้แล้วอย่างข้าวเหนียวก็ยังบ่จะได้แล้วมันเป็นหนักไง
แสบเลย พอกินข้าวนี้รู้มีเงินซื้อ
ยาเฮาที่เอาให้เจ้าก็เบิดแล้ว
ได้
เฮากินเฮาเองก็บ่มีกินแล้วบาดนี้
ได้
แบ่งให้พ่อนำแล้วก็เบิดแล้ว
ยังเจ็บอยู่
เฮาก็เจ็บคือกัน มื้อก่อนก็ไปกินบ่คลำอะนะ
ได้
มันจุกขึ้นหายใจอยู่บ่ออก
เดี๋ยวก็แน่นแน่นแน่นฮอนเอิกพี่พอ
กระเพาะ แน่น แน่นแล้วก็หายใจบ่ออก
ได้ ได้
อันตรายตัวนี้โอ้
ได้พอคือกันเลย
หายากินบ่มีแล้วบาดนี้เบิดละ
ได้
ยาที่เฮาให้เจ้าก็เบิดแล้ว
โดย
ไปสิหายาหยังกินบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะพอยาตัวนั้นน่ะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากมาจากต่างประเทศพู้น
โดย
มันก็เบิดแหละเนาะ แต่ก็ยังบ่เซาเป็นเฮาบ่คลำกินแน่ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเบิดในครอบในครัวก็อยู่ดีมีแรงอยู่ดีมีแรงเบิดบ่
โดย อาจิตก็ไปรับจ้างเลย
ไผ
อาจิตไปนำเวียดพุ่น
โอ้ลูกชายเจ้าน่ะบ่
โดย
ไปแล้ว
ไปนำเวียดพุ่นแค่กระดมไซเขาไปนำเวียด
โอ้ไปแขกอุดมไซพู้
โดย
โอ
พอบูจักเขาไปไกลเลย
้
มาโทรหาโทรเวียดมาพุ่นไปอุดมไซอะไรเขาว่าเอ้า
บ่รู้จัก
คือไปไกลเลย
ไปเฮ็ดเวียกหยังอะเนาะ
เพราะว่า ไปตั้งแผ่นสากเขา
อื
เซนตะเวนเลยไปนำเวียด
ม
แต่พอให้ไปมัน จะไป
อืมๆ
รับจ้าง
อืม
เป็นเวียด
โรงสีเจ้านี่เพิ่นก็มาสีนำอยู่บ่คนอื่นมาจ้างสีอยู่บ่
บ่พอสิเอง
มีสีในครอบครัวนี่เนาะ
โดย หมดเข้าก็ พกเป็นนั้นนะกันหมดเข้าก็ พกเป็น
ตั้งอยู่พี่เนาะใช้พายเบิ่งเบิ่งหะ พี่น้องโอ้ เออ แล้วก็ย่างที่เจ็บๆเนี่ยเนาะ
โดยเจ็บด้วย
เราไปเฮ็ดย่างลายเด้พี่น้องแผลเก่าที่บ่ผ่าตัด ก่อนก้นแล้วน่ะ
นี่ดิ FC เขา
โอ้ สบายดีสบายดีเนาะ โอ้ โอ้คือมีคักอยู่เนาะ
ได้
พี่น้องเอ้ย มีคักอยู่ ห้ำหลายเนาะห้ำเนาะ
ทำ
อันนี้ไปเฮ็ดหยังวะนี่เกลือหมูบ่
เกลือหมู
คักแล้วจ้ะ โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดกันเจือนเนาะเนาะ
ได้
ไปออกมานอกไปมันดังพี่น้องเอ้ย โอ้ อ๋อ อยู่เฮือนซ่าเพิ่นกะพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้หัวบ่ได้หยังที่พอเฮือนก็ได้
หัว
หัวบ่
โดยสามบอลหัว
อ้าวเฮือนตัวใดหัว
นี่
เฮือนเจ้านี่
โดย เอ็ดกับหัวคือกัน
อ๋อ โอ
แต่ละสามบอลหัวเอ็ด
้ หัวคือกันเนาะ
โดย
เฮือนเจ้านี่สามบ่
โดยสาม บอล
เฮ็ดจั่งใดสบายในเฮือนก็หัวบาดนี้เนาะ <laughs> บ่ได้หาหยังมาติดไว้บ่
บ่ ขึ้นบ่ได้เลยทางเทิง
มันสูงเนาะ
เนินมันสูง เดี๋ยวนี้พอใช้ยาล้างกับมันบ่ได้ออกเลยแต่ยังเจ็บเลยพอซื้อยาล้าง
ยังเจ็บอยู่บ่ตอนนี้
เจ็บแบบมันออกน้ำซึมๆน้ำมาได้
อ๋อ
มันออกน้ำเลย ซึม
บ่ได้ไปเช็กเบิ่งร่างกายเนาะเช็กเบิ่งคืนยามันเป็นบาดข้างในอีกเนาะ
แต่พอมีเงินจะไป
อ๋อ
ยังมีเงิน ยังทายคิดยางมันจะได้
มีแต่พอกับคลำแน่แหล้วบ่ย่างหลายเนาะย้านมันเป็นหนักเป็นหลายเด้อ
<laughs> โดย โดย
คือว่ามันเซาคือมันดียังเป็นขึ้นมาคือเก่าเนาะ
แบบ พอย่าง แบบสามมือเรียนกันนะผมเจ็บเลย
ย่างไปเวียกเนาะ
โดยแบบมันขาด บนเขามัดเลย พองมมันแบบบอลเฮาพัฒนามันไม่ได้เสมออีกมันอยู่ไม่ได้เสมอ
บ่
มันขาด
เวลาไปถ่ายนักนี่ก็
โดย
เลือดออกบ่
อ๋อกับบ่ได้หลายซึมๆมาน้อง
บ่หลาย ซึมๆเนาะ
โดย
เป็นน้ำเหลืองน้ำหยังนี่บ่เป็นน้ำขาวๆบ่
น้ำเลี้ยงมันออกมันซึมๆ
โอ้
เจ็บ พอขึ้นบ่ได้เจ็บพอไปหับจ้างมันบ่มีเงินซื้อข้าวเจ้าเลย พอก็ไปเลยไปใส่มือก็เลยเจ็บเลย
ตอนนี้แผลเราเริ่มสิเป็นคือเก่านะพี่น้องแผลมันบ่เซาแล้วก็ เราก็สิไปกวดรักษาก็ยังบ่มีเงิน เป็นกระเพาะอีกบัดนี้เนาะ
โดยท้ายคิดยางมัน
โอ้ยเนาะ คิดว่าจะสิเซาสิหายก็ยังบ่เซาเนาะ
โดย เดี๋ยวนี้บ่ได้ออกเลือดมันออกน้ำซึมๆแบบยาเจ็บเจ็บอยู่ในมัน
โอ้ยพู้ ซอยกันดีขนาดพี่น้องเนาะ มาบ่นี่บ่ <laughs> อ๋อโธ่พี่น้องเอ้ย เอองามอีหลีเนาะเขาเราเนาะ
นะ
โอ้ฮ้อนกันอีหลีพี่น้อง บ่มี เขาป้ายบ่ค่อยหลายเนาะ บ่ค่อยได้ฮักอีกได้พี่น้องเอ้ย เฮ้ คักอีหลีนี่ จักสอบนี่ชี้ได้ส่ำนี้นะพ่อ สอบหนึ่งบ่นี่
ชอบนึง นะ
สอบกับเปลือกหนึ่งเนาะโอ้ได้บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ได้ประมาณจะอยู่ จักโลเด้นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ทางน้องแก๊สเพิ่นก็ เตรียมพัดบ่บัดนี้น้อง พัดซะนี่บ่บัดนี้ เออ เป็นจั่งใดน้องแก๊สก็อยู่ดีมีแฮงบ่ เด้น้องตึมแล้วบ่จักนี่ <laughs> พี่น้องนะถ่ายทำบรรยากาศเนาะการเป็นอยู่ของครอบครัวที่เราได้ ช่วยเหลือไปแล้วเนาะทางผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะ เพิ่นมาย้อนเบิ่งคืนเนาะการเป็นอยู่ของเพิ่น น้องบ่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่บ่เลี้ยงแต่หมูบ่
เลี้ยงแต่หมู
อืม
Cho cho lực lạc
อ๋อ พัดเอาเข้าปลายออกบ่
hôm đó chưa hôm nay ôi anh nhôm tăng ngọn
ตอนนี้คือมีมิดดำหลายเนาะ
nó hôm lực lạc muốn này ôi nhôm đấy อันแต่เจาะตะกี้เบอร์เนี่ยลอยเลย
เขาบ่แม่นเขาให้แล้ววะนี่เนาะ เขา
ลอยเลือเหิมเนี่ย
ซื้อเอาบ่ตัวนี้นะคือไปสอบบ่
แต่รากลือเดาะเหลือเหิมเนี่ยโอ้ย หาแต่สรยุเลย
เขาหน้า
เหิมเนี่ย
เอามาแต่ไสเขานา เฮ็ดบ่ อาเจ้าก็มีเขาหน้าคือกันบ่จ้ะ เออ อืมๆ เพื่อนให้ลูกชายอยู่ดีมีแฮงเนาะ เห็นดาราเพิ่นมาอยู่โอ้เนาะเป็นแบบว่า
จับเสียว่าอยากกัน
เพิ่นมาถ่ายทำเนาะหน้าเกลี้ยงคะแล่นอยู่ อ่า หาสะพัดข้าวพัดน้ำซะเด้อ น้องแก๊สพี่น้องเอ้ยเนาะ
ละจูเลย
หยังเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมาฝากมาต้อนเพิ่นเดี๋ยวหาขนมมาฝาก
จู อะไรจูบ่ โอ้ไม่
ต้อนเพิ่นก่อน
ลูกนี่ไม่ด้วย
เดี๋ยวหาขนมให้ก่อน
สลังอยู่อ่ะ
ขนมมาฝากต้อนเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงจะไม่เพื่อเพี้ยนนั่น โยนจูโยอ่ะ
เอ้า เงินฝากต้อนลูกหลานเพิ่นเนาะ แล้วก็ไปให้น้องวิศพหนึงพี่น้องเอ้ย
น้องนึง โอ้เรื่องตาบกมันใช่ เจ๊ไอ้ดัดนะจ๊ะ จ้า
อ่ะฝากไว้ให้ลูกหลาน
เนาะ
ผมมีหยังมาฝากมาต้อน
จ้ารึ
โอ้ยเนาะ จะมาไปหาทั้งแม่น้องวิเพิ่นเป็นจั่งใดเด้น้องวิแม่น้องวิเพิ่นก็เนาะ อยู่ดีไม่แห้งอยู่คือเก่าเล่าแล้วเนาะ
หน่อยเรายังเจ็บอยู่
ฮะ
ยังเจ็บอยู่แม่ยังเจ็บ
ยังเจ็บคือเก่า
หน่อย
พระอาจารย์เนาะอยู่ดีไม่แห้งเด้อเฮาก็บ่ได้มีหยังถ้าว่าเฮามียาที่ว่าจะเคยกินมาให้เฮาสิมาให้เติมเด้อ
โดย ได้ได้
เพราะว่ายาเฮาก็เบิดคือกันถ้าว่าเฮามี
ได้
หาซื้อได้ที่ว่าเคยกินเจ้ากินแล้วใครแน่เฮาสิเอามาให้เด้อ
ได้ได้ได้
โดยๆเอาอยู่ดีไม่แห้ง
ได้ ได้ขอบใจเด้ออยู่ดีมีแห้ง
โดยสบายดีสบายดี <laughs> โดย
ใจก่อนให้
โอ้น้องเอสเพิ่นบ่เห็นดนรอเนาะ คือวัยรุ่นก็คือคนมีเมียนี่เนาะ <laughs> โอ้ยทรงผมพี่น้องคือว่าฮู้จักกันกับน้องนะบ่น้องสอนบ่
อ่า
สอนบ้านนั่นน่ะ
นั่นแหละ
บ้านสะแลวน่ะ ฮู้จักบ่ บ่ฮู้จักบ่
ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชาย
เราฮู้เรา
เราฮู้จักบ่ล่ะแต่เจ้าบ่ฮู้ลาวเนาะ
บ่ฮู้ โดย
เราเป็นผู้บ่าวยังบ่มีเมียแล้วนะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้เนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าน้องสอนของเราเพิ่นฮู้ว่าซั่นเนาะ
บ่เคยเห็นลาว
บ่
โดย จักละยันเราฮู้จักในคลิป
เอาซะโอเคเด้อน้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อโดยสบายดีสบายดี ไปเบิ่งทางน้องวิเพิ่นก่อนพี่น้องเป็นจังได๋แน่ โอ้เราปลูกโคสิงไข่ใส่เด้นำมานี่เนาะ ปลูกโคสิงไข่ใส่ กันเจือนดีแล้วพี่น้องเนาะ โอ้ยต่อฟังมันเจือนลง อืม อืม โอ้ ไปจอบเบิ่งทาง น้องแพนก่อนพี่น้องเนาะ เพิ่นได้มาแล้วเยี่ยมยามเบิ่งเล็กๆน้อยๆเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ทางน้องแพนเพิ่นก็เนาะ โอ้ คือว่าติดขมับอยู่เนาะ น้องแฟนคนโก้พี่น้องเอ้ย เป็นไงเด้เฮือนซานล้านแปดแล้วแหละ มารีวิวให้พี่น้องรับไปชมอีกเทื่อหนึงก่อน เป็นจังได๋แน่ สด เป็นจังได๋แน่เจริญก้าวหน้าแบบใดแน่เด้เนาะ เข้าบ่ได้บาดนี่ หาคักบาดนี่ โอ้ สิมาเฝ้าตลอดแล้วมักแตงเริ่มปลูกมากแล้วเนาะ น้องแพนกับมักแตงเพิ่นนี่ตลอดเลย น้องแพน กำลังปลูกมักแตงบ่ โอ้ มาแต่ไสอะน่ะคือมุมแมวเมาบ่แหละ
มาแต่สักไห้
ให้ซักให้ สบายดีสบายดี
กินข้าวแล้วบอกแบบ
ฮะ
จะโดยเจอ
ยัง
พูดข้าวทางนั้น
เขาทางใด โอ้กำแพงหลายดีนี่พี่น้องเอ้ย มาถามข่าวถามไทยเพิ่นเล็กๆน้อยๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะกระเทินได้มาจอดแล้วก็ได้ ปึ๊บ โอ้ สะอาดสะอ้างดีพี่น้องเนาะแปะแปน สะอาดสะอ้างดี โอ้หมากลำไยเราเนาะ มันแม่นลำไยเจ้าบ่
แม่
บ่แม่นบ่ เป็นหมากอยู่บ่
เป็น
โอ้ <laughs> สบายดีสบายดีอีกเทื่อหนึงเนาะสบายดีทั้งตัวแม่
สบายดี สบายดีเนาะ
พากันมาแต่ไส
สักไห้
พัก ซักให้
โดย
ปลูกให้นะบ่ปลูกข้าวแล้วเนาะ
แม่ แม่ ไปหาแหงเพิ่น
ไปซอยแห้ง
โดยหาแหงเพิ่น
ส่ง หาแห้ง
โดย
หาแห้งเพิ่นมาซักให้เจ้านี่บ่
แม่
เพราะหน้าเพิ่นที่ซีดที่เซียวเมื่อยคือสิเมื่อยเนาะ
เป็นไข้แน่
เป็นไข้แน่ไข้ก็บ่อยู่
โดย ไป
โอ้ยพี่น้องเนาะ
ยันบ่ได้แหงเขา
แล้วล่ะบ่
ยัง
ยังอยู่ ให้หลายไปจักอย่างนั้นแล้วเนาะ
หลายอยู่ <laughs> 3 มื้อพุ่นจังแล้ว
บ่ปีหนึ่งจักเดือนจักสอบ
ปีการได้22แต่ว่าปีนี้ยังบ่ฮู้ <laughs> ปีนี้น้อยปี
เป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงอยู่เนาะ
โดยจะดีมีแฮงอยู่
ก็บ่สบายปานใดเนาะคือเมื่อกี้ก็เป็นไข้ทั้งแม่เด้
<laughs>
ก็คือกันนั่นแหละเนาะเอ้ย
แต่อดทนสู้ไปเนาะมีหยังมักระเบิดบ่
<laughs> มันอ่อน มันต้น
โอ้จะคือลูกจรวดเลยเนาะ
มันต้น <laughs>
โอ้ ต้นมันอยู่สวนเจ้าบ่เนี่ย
บ่แม่น
ส่วนเขา
เมื่อพักผ่อนแน่ล่ะน้องเขาสิสู้ซนตลอดเนาะ
บ่สู้ก็บ่ได้
สู้ก็บ่ได้เนาะเอ้านอนพักผ่อนมันเช้าขายเช้ายังไปเนาะแม่เนาะ
โดย
เรามา เจ็บมาหยังมาล้มมาไผสิเบิ่ง
เป็นบ่หลายปานใด
ธรรมดาเราไปสู้ไปเนาะ
ก็เลย โดย เจ็บธรรมดา
มาเฮาก็ขึ้นมาก็เลยแวะมาเยี่ยมยามเบิ่งเนาะ
โดย
โดย
ว่าเป็นจั่งใดดนๆน่ะมาเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
เอาขนมไว้ฝากให้น้องๆเพิ่นเด้อ
โดยขอบใจ
น้องชาย ปิดเทอมแล้วบ่น้องชายปิดเรียนแล้วบ่
ยัง
ยังอยู่
โดย
กำลังเสงบ่
แม่ เบิดเดือนนี้ เพิ่นจึงปิด
หาซะเด้อเฮาสิไปก่อนมันค่ำแล้วเด้อหาบ่อนอยู่บ่อนเซาก่อนบัดนี้เนาะยัง
โดย <laughs> บ่บุญกินข้าวแล้วบ่
กินแล้วกินมานำรถแหละเนาะ
โดย
ไปแวะบ้านหัวยิงแล้วเพิ่นก็ตำหมกม่วงหยังให้กินแล้วก็ เสียท้องอยู่บัดนี้เนาะ
<laughs>
ไปก่อนอยู่ดีมีแฮงขอบใจหลายเด้อ
โดยสบายดี
โดยไปได้อแม่เด้อ
โดย
มีข่าวดีเดี๋ยวอย่าลืมบอกกันเด้อ
<laughs> โดย <laughs> ก็ได้มี
<laughs> เอ้ยโดยพี่น้องไปก่อนน้องละ
ก่อนโดย
โดย มื้อหน้าจะมาเยี่ยมใหม่หมักแตงใหญ่ก่อนเด้อ <laughs> ไปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้มีทั้งหมักพริกตัวนี้เนาะ หมักพริกเนาะหมักแตง ถือว่าเราก็เป็นครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งที่ดุพี่น้องเนาะ บ่เคย อยู่เดียวดายอยู่แบบอยู่ซื่อหั้นนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปไร่ไปสวน น้องเพิ่นก็เป็นไข้อีกน้องแพนก็เนาะ ไปหาน้องวิก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นจังได๋เนี่ย หาน้องวิน้องบะก่อน ดีไม่แห้งอยู่บ่หรือว่าจังไดโอ้ยน้องเพิ่นก็ได้ ทางแม่เพิ่นก็ยังคือเก่าเนาะ พี่ทางว่าบุญเพิ่นก็ไปเยี่ยมไปยามน้องวิเพิ่นเนาะน้องวิอยู่บ่ โอ้สบายดีสบายดี
โดยโดย
น้องวิเอ้ย ไม่ได้ อยู่ดีมีแห้งสบายดีบ่ ฮะ โอ้ยใหญ่ขึ้นเลยพี่น้องเนาะ เอาสบายดีสบายดีปะลุงไง
สบายดี
เช้งแล้วบ่
โดย
ขึ้นห้องไงบัดนี้
ยัง
ขึ้นห้องปอได้บัดนี้
บ่ฮู้ตอนนี้ยัง
ตอนนี้เจ้าอยู่ปอได้จ้ะ
ป.4
ป.4 แล้วโอ้สิขึ้นป.5 ได้บัดนี้เนาะ
โดยสิขึ้นเดี๋ยวบ่เบิ่งก่อน
เบิ่งก่อนสิขึ้นแล้วบ่ได้ขึ้นติ
โดย
ใช้สะบันระบบไปทางใด
คือ ไปแล้ว
แม่เด้เป็นจังไดแม่
สบายดีอยู่
ใช้เบิ่งทางนี้ได้บ่ เบิ่งทางปงเอี่ยมก่อนพี่น้องไปซองมันก่อน กินกะขออนุญาตพี่น้องเนาะ กินแห้งพี่น้องเอ้ย เพิ่นอาบน้ำอาบน้ำให้เพิ่นอยู่บ่
นั่นอยู่ ค่อยแหบ
เขานอนเนาะ เขานอนอยู่พี่น้องเอ้ย
แล้วบ่าวกินข้าวหรือยัง
กินแล้วบ่าวกินแล้ว
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับแจ่ว
อ้าว ให้เรากินข้าวกับแจ่ว
แจ่วกับปีกอึ่ง
โอ้
กินบ่ปีกอึ่งจะกินอยู่บ่
กินข้าวจี่อบเกลือ
น้าบ่าวมาเยี่ยมมายามผูกขนมอยู่รถผูกไปเอาขนมมาบ่าวไป
บ่
ไป
โดยขอบใจ
ไป ค่ำแล้วพี่น้องกันเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมง สิครึ่งแล้วเนาะ ก็อยากมืดๆเลยพี่น้องเอ้ยบาดนี้เนาะ เดี๋ยวจะเดินทาง ไปหาบ่อนอยู่บ่อนเซาก่อนแล้วมื้ออื่น จะสิขึ้นไปทางพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงเช้าเด้อเนาะจะได้กะบ่ทงบ่ทันมาฮอดน้องซ้อนเพิ่นก็กราบขอโทษขออภัย นำพี่น้องหลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอาขนมมาน้องวิเพิ่นก่อน อึ๊บ มาน้องล่ะ
ขอบใจ
เออบ่เป็นหยังเอาแบ่งกันกับหลานกับน้องเด้อ
โดย
มื้อหน้านะบ่าวสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ
โดยสบายด
เด้ออยู่ดีมีแฮงไปบ๊ายบาย
ี บ๊ายบายเดินทางปลอดภัย
เป็นเด็กดีเด้อ เด้อเด้อไปไป ไปไปมือเฮือนมือซานอาบน้ำในเด้อ ไปซะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะบุญก็ขออนุญาตจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าเนาะวันนี้ก็มาเยี่ยมยามถามข่าวสามครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะทาง ครอบครัว น้องเอสเนาะทางพ่อเพิ่นก็ อาการแบบกัน คือเก่าว่าซั่นเนาะเพิ่นย่านเพิ่นย่างหลายเนาะสามมื้อย่างพี่น้องเอ้ยเนาะก็เฮ็ดให้แผลที่บาดเก่าเราเคยเป็นก็เป็นเลือดออกว่าซั่นเนาะ ส่วนทางแม่นางวิเพิ่นก็คือเก่าเนาะเพิ่นหลับอยู่ตอนนี้พี่น้องก็เลยบ่ได้ กวนเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเอาขนมมาฝากมาต้อนน้องวีเพิ่นเล็กน้อยพี่น้องแล้วก็น้องแพนเพิ่นเนาะอยู่มั่นขยันเพียรคือเก่าน้องแพนก็ได้พี่น้องเนาะไปสำหรับคลิปนี้ขอลาก่อนอยู่ดีมีแรงสุขมานำด้วยเบิดสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีกันเบิดสุขสุขคนเนาะมื้อนี้พี่น้องเอ้ย